ครับผม
ครับสวัสดีครับผมเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
มื้อนี้เขามาที่ร้อยเอ็ดนะครับกะหลาย
ครับผม
FC หรือว่าชาวสวนเฮา ล่อมื้อนี้นะครับ ว่าผมจะเข้ามาเปิดราคาให้นะครับ มาซื้อของผมก็ได้มาเช็คเบิ่งแล้ว มื้อนี้ก็ได้มาเห็นมาหาไอ้ต่อมนะครับ ไอ้
ป๊อกครับ
ป๊อกนะครับเป็นนายหนาอยู่
ครับผม
ร้อยเอ็ดเฮานะครับกะฝากชาวสวนหรือว่า FC เฮาผู้ที่อยู่แถวนี้นะครับถ้าอยากปลูกนะครับก็มาติดต่อหาเรานะครับ
ครับผมครับผม ได้ครับผม
ครับ ไอ้บักอื้อร้อยเอ็ดเฮามันซ้ำใดครับ หลายที่สุดตามที่
ตามเบิ่งกัน
ปลูกที่ยังอยู่นี่ตอนนี้แล้วนะครับที่ดูแลอยู่นี่
ตอนนี้สี่หา สามสี่หาครับ นี่ครับ
3 4 5อายุจักมือครับ อายุจักมือ
อายุประมาณ50กว่ามื้อนะครับ
ครับ อายุ50กว่ามือนะครับ
ครับผมเพิ่งจับแล้วครับ
ครับกับรุ่นที่ผสมแล้วได้ประมาณ2 อาทิตย์เป็นบ่ครับ
ครับผม เยอะเลยเหรอ
ตามที่เลาะเบื้องแล้วก็ดูแลอยู่แถวนี้
ครับ
มันหลายปานไหนครับรุ่นนี้ ในร้อยเอ็ดเฮา
หลายครับ
หลายหลายนี่คือ
พร้อมกันเลย
มันพร้อมกันเลยแมันบ่ครับ
ครับผมครับพร้อมกัน
พอแล้ว ครับ คือมันพร้อมกันเลยแมันบ่ครับ
ครับผมแม่นครับ
หลายแมันบ่ร้อยเอ็ดเฮาชุดนี้หลายเลยแมันบ่ครับ
ชุดนี้หลายครับ
ครับผมก็อยากให้ ตามข้อมูลที่ผมเลาะเบิ่งแล้วนะครับ กับอ้ายเราก็ได้รู้ว่าฟักทองร้อยเอ็ดเฮามันจะออกประมาณ วันที่15ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าบ่ทันหลายนะครับ จะ20ขึ้นไปไปหาสิ้นเดือนจะหลายแห้งนะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ปีนี้นะครับ
ครับผม
ก็ให้สวนเฮา เบิ่งของแล้วก็พิจารณาถ้ามันสามารถขายได้หรือว่ามีพ่อค้าที่เพิ่นดูแลก็
พิจารณามึงเอาครับ
พิจารณาเบิ่งเอานะครับก็อย่าพยายามอย่าออกจากพ่อค้าที่เพิ่นดีนำเฮานะครับเพราะว่าผมเบิ่งแล้วปีนี้ราคาร้อยเอ็ดน่าจะบ่โอเคปานใดนะครับน่าจะอยู่กลางๆนะครับ แต่ว่าก็ บ่ต่ำกว่า2หลักนะครับแต่ว่าก็
ครับผมครับผม
บ่น่าจะกระโดดไปแห้งถึง เหมือนที่ปีที่แล้วนะครับ ผม ครับเดี๋ยวไปหาแม่เรา เรียนเจ้าของสวนนะครับเนาะ ปีที่แล้วเพิ่นปลูกได้หลายปานใด มาฟังข้อมูลกัน นิดๆหน่อยๆครับ <laughs> เดี๋ยวพอกับแม่ ครับสวัสดีครับแม่ครับแม่หยังเนาะครับนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ แม่นกค่ะ
แม่นกอยู่บ้านหยังครับ
อยู่บ้านน้ำค่ำจ้ะ
เฮ็ดมาจักปีแล้วครับเนี่ย
เฮ็ดมากอะ6 ปี 7 ปีแล้วจ้ะ
6 ปี 7 ปี ปีนี้ปลูกจักไรครับ
จ้ะ ปีนี้ปลูก30 ไร่จ้ะ
30 ไร่นะครับ
จ้ะ
เฮ็ดจักคนครับเนี่ย
เฮ็ดสองคนจ้ะก็ใส่คนงานอยู่จ้ะ
เฮ็ดสองคนกับ
จ้ะ
ตายายนะครับผัวเมีย
จ้ะ
เพิ่นก็ว่าใส่คนงานแหน่มาซอยเล็กน้อย
ค่ะ
ปีที่แล้วนี่ได้ปลูกบ่ครับหม่องนี้
บ่ค่ะ ปีนี้เป็น
อ๋อบ่ได้ปลูก เป็นปีแรก
ปีแรกจ้ะ
กะพื้นเพิ่นก็ถือว่าเฮ็ดได้งามนะครับ การจัดการของแม่เราก็ดีนะครับก็ได้เข้ามาเยี่ยมเยียนร้อยเอ็ดในบ้านนี่ครับ
ค่ะ บ้านโน่นค่ะนี่
บันโนนเนาะครับเนาะนี่เป็น
จ้ะ
จุดบันโนนนะครับ
จ้ะ
ครับถ้าไผอยากปลูกอย่างหยังที่เฮ็ดบ่เป็นอยู่ในเขตนี้ขึ้นอยากปลูกก็มาศึกษานำแม่เราได้ครับ แล้วก็ มีไอ้ปอกเราเป็นผู้ดูแลอยู่แถวนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ครับผมกะเรื่องราคา
ดูแลเต็มที่ครับ
เรื่องราคานะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะมาเปิดคือ 10 บาทรวมนะครับ บ่แม่นรูดนะครับ คำว่าร่วมนี่คือ 3 โลขึ้นนะครับ ครับผม แต่ว่าคันราคาคัดก็อยู่ที่ 12 บาทนะครับ แต่ว่าฟักทองร้อยเอ็ดผมเลาะเบิ่งแล้วบ่สามารถซื้อได้นะครับ คือมันบ่มีแก่เลยนะครับผม ครับผม ละพื้นที่ผมเลาะเบิ่งที่มีพ่อค้ามาให้ 7 บาท 9 บาท มันก็บ่ถือว่าถูกนะครับ ก็สมควรอยู่ ผมเบิ่งแล้วว่าตลาดบ่สามารถรับได้ เพราะว่าพื้นของที่ผมเห็นน่ะมันแค่ 3 4 5 ครับ 6 7 แทบบ่มีนะครับ นับลูกได้นะครับ มันจะหลายอยู่แค่ 4 5 4 5 ก็ถือว่าราคาก็ถือว่าโอเคนะครับ ทางภาคเหนือเฮาก็หน้าสวนก็ยังบ่ทันเกิน 6-7 บาทอยู่นะครับ ส่งมาฮอดแผงก็บ่เกิน 8-9 บาทนะครับ แล้วก็รอบนอกอุบลก็ยังบ่ทันเกิน 8 บาทถึง 10 บาทนะครับ ร้อยเอ็ดก็ถือว่าเป็นของที่ตลาดเพิ่นต้องการนะครับ ที่มันมีคุณภาพนะครับ ก็อยากฝากพี่น้องร้อยเอ็ดเฮาเฮ็ดให้มันมีคุณภาพแนวนี้ตลอดไปนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ราคาดีนะครับ การค้าการขายคันตกลงกับพ่อค้าแล้ว ว่าจังใดกะ ผมก็อยากให้รักษาตัวนี้ไว้นะครับ กับเฮ็ดคุณภาพให้มันดีนะครับผม ครับ โอเคครับแม่ครับ ขอบคุณครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้าย
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ